14 กุมภาวาเลนไทน์ 2567 นะครับ มี FC คอมเมนต์มานะครับ ผมพิมพ์ไว้ บอกในคลิปหนึ่งของผมใน YouTube พี่เดินผิดนิดเดียว เขาบอกว่าผมอะเดินผิดนิดเดียว เงินเดินก่อนความคิดเฉย พูดตรงไปขอโทษนะครับ พี่ เขาคอมเมนต์มาแบบนี้ ผมหยิบมาพูดนะฮะ ไม่ใช่ว่ามาประจานเขาว่าเขาดูถูกผมนะ ผมหยิบมาพูดตรงที่ผมชอบว่า คือเขาก็คนคนหนึ่งที่ติดตามเรานี่แหละนะครับ เขาก็อยากจะพูดอยากจะเตือนเราในบางจังหวะบางโอกาส แต่เขาไม่กล้า บางทีการคอมเมนต์น่ะนะ พอไปเจอคนหนาๆหน่อย คน FC เยอะๆหน่อย คนเงินเยอะๆหน่อย ก็จะกลัว ก็จะไม่กล้า มีแต่ชม มีแต่ยอกันอย่างเดียวนะครับ แต่ไม่กล้าพูดแบบจากใจนะ ผมบอกพี่นะ พี่เดินผิดนิดเดียว เงินเดินก่อนความคิด พูดตรงไปขอโทษนะครับพี่ คือตอนแรกอ่ะ ผมซื้อไก่ แล้วซื้อไก่ นึกออกไหม ผมซื้อไก่แพง เห็นไหม ผมไปซื้อตัวละ 200,000 นะ เริ่มจากพี่เอี่ยวนะ ซื้อพี่เอี่ยวหมดประมาณ 5-6 ล้าน กล้าพูดลง YouTube เลยนะครับผมนะ ซื้อพี่เอี่ยวเนี่ย แล้วก็ซื้อพ่อไก่ตัวละ 2 ล้าน 3 ล้านนี่นะ ผมซื้อหมดเงินไปประมาณ 15 ล้านได้นะครับ พ่อไก่แม่ไก่เนี่ย ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พี่เอี่ยวอีกประมาณ 5 ล้านอะ ประมาณนั้นนะ 20 ล้านแล้ว แล้วผมซื้อที่ดินอีก 1 ไร่เพื่อสร้างฟาร์มนะครับ ทั้งซื้อทั้งสร้างหมดไปประมาณ 10 ล้าน 30 ล้านแล้วนะ ที่พูดอยู่เนี่ยนะครับ 30 ล้านแล้วนะ แต่มันไม่ได้ว่าจ่ายทีเดียวไง เฮ้ย เสียเงิน 30 ล้านมาจากไหน ผมเอาเงินมาจากธุรกิจผมนี่แหละนะครับ แต่ผมเอาค่อยๆ ดึงออกมา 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 สรุปแล้วเป็น 30 ล้าน แล้วผมได้อะไร เงินเดินก่อนความคิดเฉยเลย FC บอก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่กล้าคอมเมนต์ ขอบคุณมากที่กล้าเอาความคิดเห็นนะครับผม บางครั้งนะ ผมบอกเลย คนที่ร่ำรวยเนี่ย คนที่ร่ำรวยและคนที่มีความรู้เยอะๆเนี่ย จุดที่อันตรายที่สุด จุดที่น่ากลัวที่สุด คือจุดที่ใครๆก็ไม่สามารถเตือนคุณได้แล้ว นะครับอย่าหลง ละเลง ในอำนาจทรัพย์สินเงินทอง อย่าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดอย่าคิดว่า ตัวเอง ไม่มีใคร มาสอนผมได้หรอก ถ้าสอนผมได้คุณรวยกว่าผมไหมล่ะ คุณเก่งกว่าผมไหมล่ะ คุณหาเงินได้มากกว่าผมไหมล่ะ ไม่หรอกครับ เขาก็ไม่ได้หาเงินได้มากกว่าเราหรอก นะเขาพูดไปเราจะเอามาใส่ใจ มันก็เป็นประโยชน์ของเราเราจะไม่ใส่ใจ เราก็ไม่ได้อะไร จงทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว แล้วท่านจะเติมเต็มสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ในปัจจุบัน นะครับ คำเตือนที่มีประโยชน์คำพูดที่มีความหมาย สำหรับผม นะครับผมใส่ใจเสมอ นะครับ ผมใส่ใจเสมอผมเป็นนักสู้ นะครับผมเป็นนักสู้ นะนักสู้ที่ ไม่ใช่ว่าบุกอย่างเดียว รับด้วย เป็นน้ำครึ่งแก้วอยู่ตลอดเวลา ผมเติมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ นะ ผมสู้อยู่แล้วครับผมสู้อยู่แล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้เตือนใจผมนะครับ นะถือว่าพี่เตือนใจผมนะครับ นะยินดีมากครับที่คอมเมนต์ มันหาน้อยคนหรอกนะครับเต็มที่ก็คอมเมนต์ ยอผมไปนั่นแหละ พอมีคนสะกิดหน่อยก็จะงอนจะโกรธจะประจานเขา นะฮะ แต่ผมไม่หรอกผมขอบคุณพี่คนนี้นะครับ เขาก็น่าจะฟังอยู่ติดตามอยู่แหละเพราะว่าเขาตามติดๆเลยนะครับ นะ ผมลุยต่อผมสู้ได้ ผมสู้ไหวอยู่แล้วครับ นะฮะ ผมสู้ไหวอยู่แล้วหมดไปสัก30กว่าล้านแล้วเนี่ยนะครับผม ก็เข้าใจนะครับว่า คือความคิดในเรื่องไก่ผมน่ะ นึกออกไหมครับความรู้ในเรื่องไก่ผมมันยังอนุบาลอยู่ในช่วงที่ผมลงทุนแรกๆตอนนี้ผมก็มัธยมแหละประมาณนั้นยังไม่ปริญญาอะไรหรอกนะครับ ก็ลองดูสักตั้งนะครับผม ชนะคือกำไร นะครับแพ้ก็คือประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่สู้ เราก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้ ถ้าไม่อ่อนแอ เราก็ไม่รู้ถึงความเข้มแข็ง ถ้าไม่ยืนหยัด เราก็ไม่รู้ว่าเรายังมีแรง ถ้าไม่ถูกแซง เราก็ไม่รู้ว่าเรายังช้าไป นะครับ พอมีคนคอมเมนต์ลบมาก็รู้สึกว่าเฮ้ย กูก็โอ้โหบ้าไปเหมือนกันคนนึงนะ ครับ จะสู้ยังไงอ่ะสู้หัวชนฝาสู้มีเงินเอาเงินสู้ นะครับพี่ต้องหมดอีกเยอะคอมเมนต์แบบนี้เยอะมาก นะครับผม หมดอีกเยอะก็เงินผมอ่ะ ถ้าบางคนนะ ผมหาได้อ่ะ ถ้าบางคนจะพูดอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่หรอกครับผมหยุดแล้วเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นผมซื้อไก่แล้วใช่ไหม ไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหมนี่ปี2ปีเนี่ยผมไม่ได้ซื้อแล้ว นะครับผมหยุดแล้ว FC เตือนมาหยุดแล้ว เงินเดินก่อนความคิดโอ้โหคำนี้ นะ ถ้าใคร เอามาใส่ใจนี่เจ็บจี๊ดจี๊ดลึกๆเลยนะครับ โอ้โหนะครับมาออกเอามาออกคลิปดิ
มาเห็นมา
นะครับ โอ้โหนี่ ภรรยา ไปได้ไอ้บวบใหญ่มา ผมว่ามันน่าจะเคี้ยวไม่ได้แล้วนะเนี่ย แต่มันยังนุ่มๆอยู่ ปลูกไว้ที่สวนนี่แหละครับที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ โอ้โหนี่ ใหญ่มากเลยมันกินยังไงวะนี่สองแกงเลยเนี่ยต้อง เอาปลาแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะขอบคุณมากนะครับที่เตือนกันนะครับสำหรับการทำไก่ผมนะครับรวมทุกอย่างเลยก็30 ล้านแล้วมั้ง เนาะประมาณนั้น ยังดีที่ผมมีที่ดินกับฟาร์มที่ผมซื้อไว้ไร่หนึ่งเนี่ย เอ้าตรงนี้ตอนนี้ประมาณสัก10 กว่าล้านแล้วแหละนะครับราคามันขึ้นเรื่อยเหมือนกันนะยังดีเรายังมีตรงนั้น นะ แล้วที่ผมขายมาทั้งหมดอ่ะผมจะไม่ได้เลยหรือ นะครับ ก็ได้อยู่นะทุกพ่อที่ซื้อมาก็คืนทุนตลอดนะครับคืนทุกตัว ยิ่งล่าสุดสุดใจเนี่ยผมซื้อมา2 ล้านจากท่านสสเซมเนี่ยนะครับ ผมซื้อมา2 ล้านผมคืนทุนสัก 4-5 เดือนนะมั้งนะครับ ไม่ใช่คืนทุนธรรมดานะ FC ของท่านสสจากต่างประเทศนะครับอินโดมาเล นะครับ จากต่างประเทศทั้งหมดอ่ะ ติดต่อมาอยากได้ลูกอยากได้สายเลือดอยากได้อะไรเพียบเลย จนแบบว่าสุดใจมันตัวใหญ่เนาะจนเขาบอกว่าไก่3 โลขึ้นครับตัวละ 5,000 นะมีคลิปหน่อยตัวละ 10,000 เสียมีเสียส่งมาได้เลยถ้าไม่เตะตัวละ 5,000 ส่งมาได้เลย โอ้โหนี่ มันเหมือนถูกหวย ลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยนะครับผมบอกเลยนะครับ นะ ประมาณนั้นครับประมาณนั้นขอบคุณมากสำหรับ เงินเดินก่อนความคิดคำนี้มัน ประทับใจ จริงๆนะครับ นะ นะครับผมเดี๋ยวผมรอความคิดผมก่อน เงินผมเดินหน้าไปก่อนแล้วนะครับผม นะในอาชีพอื่นๆในอาชีพมุ้งลวดกระจกอลูมิเนียมมุ้งลวดมุ้งกีบร้อยล้านผมเนี่ย ผมก็เป็นหนึ่งเป็นเอกแหละนะครับ ก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะฮะ นะ มี100ผมก็80-90แหละอาชีพนั้น แต่ถ้าอาชีพไก่เนี่ย ผมเริ่มนับศูนย์เลยนะ ถ้ามี100เนี่ยผมก็อยู่ประมาณ50ละมั้งตอนนี้นะ50 60อ่ะ60เกินครึ่งอยู่นะครับทั้งความรู้อะไรพวกนี้นะครับ อาชีพที่มันยังต้องลุ้นอยู่ต่อไปช่วงแรกๆที่ผมซื้อเยอะๆเนี่ยผมน่าจะอยู่ประมาณสัก10มี100มี10มีความรู้แค่10เงินเยอะจากธุรกิจ เห็นไหม ประมาณนี้ครับนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครจะติดตามผมในกลุ่มในอะไรก็อยู่หน้า TikTok มีลิงก์ครับเข้ากลุ่มมาได้กลุ่มไหนไม่เต็มก็กดเข้าเนาะนะครับใน YouTube ก็มีกดคำอธิบายรายละเอียดเจอลิงก์เลยนะครับ ครับ